เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบก่อน อันนี้ลูกค้าซื้อวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำแล้วก็ตัวสายด้วยโอเคแยกไปก่อน มาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องก่อนครับ พลาสติกต่างๆแล้วก็กระดาษที่หุ้มชิ้นงานอยู่แกะออกได้หมดเลยครับ สูตรตัวนี้เดี๋ยวจะใส่ไปไว้ให้ในหม้อนะครับ ส่งไปกับเครื่องเอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลย เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยของงานกันก่อน ทางเครื่องจะใช้วัสดุฟู้ดเกรดทั้งหมดครับ สัมผัสอาหารได้ น็อตเป็นน็อตสแตนเลส ทั้งชุดเลย โอเค มอเตอร์ทำงานได้2ระบบนะครับ ไฟบ้านสายสีดำเส้นนี้ สาย outdoor เส้นใหญ่ รถเหยียบได้ แข็งแรงทนทาน เสียบกับปลั๊กไฟบ้านได้เลยโดยตรงครับ ไม่ต้องใช้หม้อแปลง ส่วนแบตเตอรี่ มีสายพ่วงชุดนี้ให้ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ เสียบตามสีตามขั้วเลยครับ ถ้าไม่ใช้ก็คือไม่ต้องเสียบ ดึงออกไปได้เลย แบตเตอรี่ก็คือ ถ้าใช้แบตเตอรี่ เน้นว่าห้ามเสียบผิดขั้วเด็ดขาด แบตเตอรี่ไม่ใช่กระแสสลับเหมือนไฟบ้านครับ ถ้าผิดขั้วคือช็อตเลย มาดู มอเตอร์ถ้าเราเคาะสวิตช์มาฝั่งนี้ อันนี้เราเลือกเป็นระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสมครับ จุดสีแดง ไฟแสดงสถานะสีเขียว ใบพัดสแตนเลสกวนนิ่งครับ มอเตอร์สามารถปรับกวนเร็วได้ สวิตช์ตรงกลางคือปิด ถ้าเคาะมาซ้ายมือ อันนี้คือแบตเตอรี่ เห็นไหมครับ ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่ ถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่ ดึงปลั๊กออกได้เลยครับ มอเตอร์แค่ไม่ทำงาน เราก็เลือกมาเป็นระบบไฟบ้านแทน การล้างทำความสะอาดนะครับ ถอดสลักตัวนี้ออก มอเตอร์พอยกแล้ว ถอดสลักตัวนี้ออกคือดึงออกได้เลยนี่ แยกชุดมอเตอร์ออก มอเตอร์เช็ดทำความสะอาดธรรมดาครับ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้แต่ห้ามล้างน้ำตัวนี้เป็นระบบไฟ ส่วนตัวทั้งชุดเนี่ยเรารับประกันให้1ปีครับ ถ้ามีปัญหาอะไรส่งมาเคลมได้เลยครับ ไม่มีปัญหา หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้ว ทั้งหมดเนี่ยคือล้างน้ำได้เลยครับ หม้อก็ดึงออก เวลาล้างก็คือล้วงล้างแบบนี้ทั่วไปเหมือนภาชนะ ใช้สกอตไบรท์ขัด หรือว่าถ้าสกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ มาดูในส่วนของหัวเตาแก๊ส แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท 100% หัวแก๊สสแตนเลส ตัวนี้ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อไปก็คือ แต่ว่าในคลิปก็จะมีบอกอยู่ว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไง แรงดันสูงกับเครื่องนี้ใช้งานไม่ได้นะครับ ห้ามใช้เด็ดขาดเลยกับแรงดันสูง ก่อนใช้งาน มาดูในส่วนของช่องอากาศ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายตัวนี้มันหมุนได้ครับ ไปโดนได้ ก่อนใช้งานเราเซตให้ช่องอากาศเปิด 100% แบบนี้ โอเค ไฟที่ได้จะต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุด จะเป็นไฟลอยแล้วก็เปลวเป็นแบบนี้ อันนี้คือใช้งานไม่ได้ครับ เซตให้เป็นไฟสีฟ้าแบบนี้ก่อน ความแรงไฟในการใช้งานนะครับ ไฟแรงเต็มก้นหม้อ เน้นว่าไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ครับ โอเคครับ